มามื้อนี้คือออกหลายใช่ไหมเนี่ยปาดติโต ผมมาออกหลายเด้อครับพี่น้องช่วงนี้เห็ดออกหลายหลายช่วงผมมา ไทยที่แรกตอนนั้นจะมีอยู่แค่โซนข้างนอกครับ ช่วงนี้เพิ่นออกหลายแห้งเพิ่นจนได้ย้ายเข้ามาในหน้าตลาดสดเลย เห็ดเผิ่งดินเห็ดละโงกเหลืองละโงกแดงเห็ดกอกอแดงครับ งาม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 ถุงเท่าใดเนาะแม่ค้าทั้งนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดสดเทศบาลตำบลบุญทลิกอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดมาเลาะเบิ่งตลาดเห็ด อำเภอบุญทลิกครับ ปาดที่โทโพดโพเห็ดออกหลายคือเก่า มื้อนี้เห็ดออกหลายแห่งเพิ่นสะย้ายออกมาทางนอกพี่นำเด้อครับเด้อ โพดโพโพดโพเฮ็ดทางนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งทางพี่เขาก่อนครับ เลาะเข้ามาซอยทางในก่อน อ๋อเฮ็ดทางนี้นะ จะไม่เฮ็ดหยังบุเนี่ย จะไม่เฮ็ดหยัง สีเพิ่น งามครับดอกเฮ็ด สองร้อยหรือว่าร้อยแปดสิบเพิ่นก็ลดให้เอาอีแม่สิเข้าเบิ่งเฮ็ดเอาเลาะเข้าไปแม่ มันซอยหน่อยๆซอยแยกย่อยออกมาเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นจะวางขายอยู่นี่ล่ะ ตลาดข้างตลาดสดเด้อเด้อพี่น้องครับข้างตลาดสดอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเดี๋ยวเราย่างเบิ่งบรรยากาศนำกัน ถุงละสองร้อยบาทเพิ่นเฮ็ดไว้สองร้อย สองร้อย เฮ็ดละโงก ละโงกแดงละโงกขาว ท่านี้จะเป็นเห็ดเพาะไฟเพาะไฟเพาะหนังหึ อิหยัง จักแล้ว โอ้ย เห็ดเพาะหนัง โลเท่าใด อ่อนๆบ่แม่ อ่อนๆเลยบ่ครับเนี่ยโลเท่าใดแม่ สองร้อยสี่สิบ
หนังสองร้อยแล้วว่า พี่น้องเลยของบ่าวสัญญาแล้วกำลัง หนังอีหลีบ่
หนังหนังอีหลี
หนังอีหลี
<laughs> ตัวผลไฟเราอะ ตัวนี้เห็ดเพาะไฟครับเนี่ยเห็ดเพาะไฟล้างแล้วมันสิ ขาวๆ
โลละเท่าไรก่อนโลละสองร้อย
สองร้อยสี่สิบ
โลสองร้อยสี่สิบ
จะสิเอาปะ
รถรถมันคำล่ะ เอาจากโลบอกเรา
ขอบ่นี่เดี๋ยวคันบ่สแกนเอา ถามยืมน้ำเจลักอยู่แล้วครับก่อน ให้เพิ่นรับออเดอร์เขาก่อนนี่แม่ เอาพูด อุ้ยโพดโพ อ๋อเพิ่นมาเหมาเฮ็ด เห็นบักคอเราก็ว่าจะเฮ็ดเพาะ คุ้นๆอยู่เพิ่น <laughs> แสดงว่าเพิ่นเคยเบิ่งอยู่ เอารอชมบรรยากาศนำกัน อีหยังสั่นนั่นอีแม่ เพาะฝ่ายเพาะหนังครับโลละสองร้อย เพาะหนังโลสองห้าสิบบ่แม่ โอ้โลละ เพาะฝ่ายร้อยหนึ่งนะครับนี่ขาวๆนี่เฮ็ดเพาะฝ่ายครับ ล่างให้เรียบร้อย อ๋อร้อยแปดสิบบาทล่างแล้วร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้เป็น เห็ดเพาะหนัง ป๊าดมาหลายแท้ เต็มตาเต็มตาเลยครับเห็ดเพาะบ้านเฮาโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับเป็นเห็ดเพาะ เห็ดเพาะหนังฮะนะ
รับหิวนะครับ รับหิวนะครับ
รับหิวเนี่ยครับเปิด <laughs> แม่ค้าว่ารับออเดอร์หิวเนี่ย
รับหิวน้ำแน่ครับ
ถุงเท่าใดก็แม่เนี่ย ร้อยแปดสิบเห็ดผึ่ง ร้อยเศร้าเห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะครับเนาะ ร้อยเศร้ากับร้อยหนึ่งนะครับมาเมื่อนี้คือออกหลายใช่ไหมเนี่ยป๊าดติโต พอมาตอนนั้น
หมู่บ้านมาอยู่น้ำกัน
อ๋อ ใส่ก่อนครับแม่ สัญญาหนุ่มอีสานใต้ครับใน YouTube หนุ่มอีสานใต้ หลายหลายนะครับมันนี่ออกหลายแห้ง มีทั้งเห็ดกอแดง
ลอยเศร้าเอาลอยเดียว
ก็เอิ้นเห็ดกอ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
เห็ดกอเห็ด
เฮ็ดแดงกอแม่มาต่อลูกที่หลายแม่เจียวจะถุง
แม่ค้าก็บอกง่ายๆดอก ลดให้ต่อได้เด้อครับต่อรองราคาได้
ขายมาเด้ อ
มันจะมีเห็ดกอแดง
กอแดงครับ
เห็ดกอแดงตัวนี้เห็ดหยังสั่นครับเนี่ย
อันนี้เฮ็ดร่วมค่ะเฮ็ดแดงดังเฮ็ดกอมาน
อ๋อมันมัน
ตะไคร้เฮ็ดนาแหลก
อ๋อมันเป็นเห็ดรวมๆกันเนาะครับตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ เป็นแกงเฮ็ดตูมเฮ็ด
อืม เขาขายถุงจังไดครับบอล
เจ็ดสิบบาทร้อยเศร้าลดได้ร้อยหนึ่ง
อ๋อกอแดงร้อยซ้ำว่าร้อยหนึ่งเนาะครับเนาะลดได้ตัวนี้เจ็ดสิบบาทเห็ดรวมหึ เอาเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับเห็ดอุ้ยออกหลายแห้ง โพดโพดเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้เห็ด เห็ดกอแดงเห็ดกอขาวเห็ดผึ่งดิน พี่ ถุงใหญ่ๆถุงเท่าใดครับ หนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบเห็ดกอแดงเด้อพี่น้องครับ ดอกพวมพอดีแกง เอาไปแกงก็แซ่บ โพดโพครับมื้อนี้เห็ดออกหลายคักหลายแหน่อีหลีพูนพี่น้องครับยาวเข้าไปในพุ่นเด้อป๊าดติโทมา มามื้อนี้เห็ดคือหลายแท้ พอมามื้อนั้นมีแม่ค้าอยู่น้อยๆเด้อครับ มามื้อนี้แม่ค้า หลายหลายเพิ่นติดป้ายให้นำแม่นหยังเนาะนี่ เห็ด <laughs> เห็ดองนกอกนกอีหยังเพิ่นนี่ล่ะ
นกก็เป็นลูกนกไปเฮ็ดลูกนก
เอา เห็ดลูกนกบ่ครับบัด พันธุ์ใดอีกเนาะเห็ดบัดนี้มีสุพรรณ เห็ดองนก เพิ่นขายถุงเท่าไหร่ครับแม่ค่ะแปดสิบบาทช่วงนี้มันออกหลายเนาะครับเนาะหรือเพิ่นมาแต่หลายหมู่บ้านบ่ครับ
หลายหมู่บ้าน
อ๋อตัวนั้นเห็ดนาวเห็ดเขียว อ๋อเพิ่นมาแต่หลายๆหมู่บ้านครับเพิ่นมาจุ่มมาร่วมกันก็เลยกลายเป็นว่าตลาดใหญ่ไปเลยครับตลาดเห็ดอยู่นี่ป๊าดที่โทโพดโพครับถุงละบ่แพงเด้อพี่น้องช่วงนี้ราคาเห็ดบ่ค่อยแพงเด้อครับราคามันก็ขยับลงมาเนี่ยจังหน่อยล่ะโอ้เพิ่นหลายอีหลีตัวเพิ่นเข้ามาข้างในเพิ่นก็แม่นป๊าดที่โทให้ขออนุญาตปาดเนี่ยเด้อพี่น้องครับมันหลายแฮงอีหลีแม่เห็ดแม่นเห็ดหยังก็ดำๆฮะ
เผิงทานดอกน้อยๆก็ดำแล้ว
โอ้บ่ใบมันก็ดำบ่ครับมันดำธรรมชาติเลยบ่อ๋อผมนึกแต่ว่าไปจับมันจะจังสีเป็นสีดำๆมานะนี่เด้อนี่เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งดำเผิ่งถ่านละโงกขาวตัวนี้เห็นเพิ่นว่าเห็ดหยังก็อกนกเห็ดหยังก็องนก
ร้อยห้าสิบจ้า
มันบ่ขมบ่หยังเลยเด้เนาะครับเห็ดพวกนี้บ่มีเห็ดขมเลยเนาะอ๋อทุกสายพันธุ์มันจะบ่ขม
แมนจ้าของบ้านเฮาจ้า
นี่เห็ดถ่านแม่นบ่ครับตัวนี้
เก็บมาจากผู้น้องแสงจ้า
เห็ดถ่านมันคล้ายๆกันเด้อครับกับตัวนั้น
ตัวนี้มันจะเป็นเพิง
อืมตัวนั้นเป็นเห็ดผึ้งธรรมเห็ดผึ้งถ่านตัวนี้เห็ดถ่านซื่อๆเอาเป็นหนึ่งครับเห็ดถ่านนี่เป็นหนึ่งจิ้มแจ่ว
เฮ็ดเพิงขม
เผึ่งขมอยู่ไส
ถุงละจักบาท
โอ้ยเจ้าได้แปดสิบดีได้น่ะขายลอย
สิแซ่บ
มีหลายอย่างหลายแนวอุ้ยพี่น้องครับพุ่นนะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเห็ดสมปีเห็ดเห็ดสมปีแม่นเบิดเด้อพี่น้องครับผมสุดอ้อมขึ้นมาทางพุ่นก็แม่นครับเดี๋ยวเรารอเบิ่งบรรยากาศนำกันทีละหน่อยอาจจะบ่ได้ถามราคาให้เบิดเด้อพี่น้องครับเพราะว่าราคาก็จะบ่ค่อยแตกต่างกันปานใดเพราะว่าบางเจ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นโลนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงไว้เนี่ยคือเห็ดเพาะเนี่ยเห็ดเพาะเห็ดละโงกขาวละโงกแดงเห็ดกอเห็ดย่างจักแม่นเห็ดหยังแหน่สมปี แม่ได้เห็ดหยังบุแหน่พุ่นมีสุเห็ดเห็ดขมก็เป็นร้อยพุ่นบ่สิเอาติ
ให้ผมไลฟ์ไปเลยนะ
เห็ดขมจักบาทหั่นครับเห็ดเห็ดผึ้งขมจักบาท
ไอ้เบิ่งคมห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอาบ่รับออเดอร์
ดอกน้อยๆเลย
เห็ดผึ้งขมห้าสิบบาท
เออ
ละโงกนี่เขาขายเป็นถุงเลยบ่แม่
แม่นจ้ะขายเป็นถุงเลย
ถุงเท่าใดครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบจ้ะ
มันมันดอกน้อยๆก็ได้ดอกเนาะมันพอดีปด
ร้อยห้าสิบพี่น้องครับไอ้
นี่ลวกบ่อนบ่
จ้าจ้า
ได้เป็นหม้อพุ่นเด้
โยบเลยได้นี่
จ้า
ได้หลายอยู่ครับเพิ่นเฮ็ดหลายอยู่มื้อนี้เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันออกหลายอะนะ
มีถุงเดียว
มันเหลืออยู่ถุงเดียวขายไปแล้วถุงหนึ่งอะนะมันได้มาสอง
อืมเจ้าเอาบ่เนี่ยใส่ เออดอกดอกก็บ่อันนั้นดอกก็พอดีมั้งเนาะดอกมันบ่ใหญ่ปานใด
น้อย
ห้าสิบบาทครับพี่น้องเนี่ยเห็ดผึ้งขม
แม่หลายก็บ่ได้เจ้า
ครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเราเสียเราเสียเอาหรือมั้ง
คนป่วยหมดคนป่วย หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับพุ่นนะ เห็ดละโงกขาวเพิ่นเฮ็ดไว้ถุงละร้อยห้าสิบ ถุงละร้อยห้าสิบถุงละร้อยประมาณนี้ครับ นี่เด้ผักติ้วเพิ่นนี่ถามซื้อเอาติล่ะนี่
ห้าบาทก็ขาย
ห้าบาทก็ขายเอาสิบบาท เห็ดกอแดง
แดงจ้า
ถุงเท่าไหร่เนี่ยครับ ร้อยหนึ่ง อุ้ยมันได้หลายนะ ร้อยซาวไม่ขายมาขายร้อยเดียว แม่ค้าบ่ทันได้ต่ออยู่เลยครับเพิ่นลดราคาทาละ
ต่ออย่างนี่ค่ะรุ่นนี้ค่ะเอาเลยค่ะ
เพิ่นเพิ่นลดให้เองเลยครับเอาแวะเข้ามาพี่น้องตลาด เพิ่นขายอยู่นี่แหละครับตลาดสดบ้านหนองแสงไอ้ตลาดสดอำเภอบุณฑริกครับ โอ้ยโพดโพ พี่เบิ่งพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นได้จักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังบุนี่
มาแต่พี่บุญ
โอ้โธ่
พี่บุญมีแต่ปลาบ่ทั้งนั้น ทั้งนั้นมีแต่ปลา
มีแต่ปลาบ่มีเห็ด
ปลาน้ำมูลหลายทั้งนี้มีแต่เห็ด ครับผมนี่แม่ อุ้ยปวดพะโล
โพดโพสมปีเห็ด
ข้าเจ้าหนึ่งไปเจ้าหนึ่งกับเจ้าหนึ่งกับมานั่ง ขายเพียง
ออกหลายเด้อครับพี่น้องช่วงนี้เห็ดออกหลายหลายช่วงผมมาไทยที่แรกตอนนั้นจะมีอยู่แค่โซนข้างนอกครับ ช่วงนี้เพิ่นออกหลายแห้งเพิ่นจนได้ย้ายเข้ามาในหน้าตลาดสดเลย เห็ดเผิ่งดินเห็ดละโงกเหลืองละโงกแดงเห็ดกอกอแดงครับ
เฮ็ดจ้าเฮ
งาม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 ็
ด
ถุงเท่าใดเนาะแม่ค้าทางนี้
ละร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อถุงละร้อยห้าสิบบาทช่วงนี้ราคามันพอซื้อแล้วเด้อครับเป็นละโงกเหลือง
บางหันนี่สองร้อยพุ่นเด้อค่ะ
เนี่ยขายไปขายมาแม่ค้าลดเองมาเนี่ย ลูกค้าบ่ทันได้ต่อครับแม่ค้าเพิ่นลดให้ละ ที่แรกเพิ่นขายสองร้อยมาตอนนี้เหลือร้อยห้าสิบบาท ถือว่าได้หลายนะครับสมัยที่ผมมาถ่ายรอบแรกซ้ำนี่สองร้อยเนาะแม่แต่กี้เนาะ
แม่นสองร้อยห้าสิบ
อืมสองร้อยห้าสิบซ้ำครับตอนนั้น ผมมาซื้ออยู่นี่ล่ะซ้ำนี่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าตอนนี้ราคา
ราคามันลดแล้ว
ราคาลดมาหลายครับเพราะว่า ช่วงนี้เห็ดมันออกหลายอีหลีพุ่นนะ
เฮ็ดก็บ่ออกหลายดอกค่ะมันหัก
หรือหลายบ้านบ่ครับมาร่วมกันอ๋อเพิ่นมาแต่หลายบ้านมาร่วมกัน
เฮ็ดหลายบาท
ถุงห้าสิบถุงร้อยตัวนี้
จะห้าสิบ
อืมถุงละห้าสิบบาทถุงละร้อยหนึ่ง เอาประมาณนี้ครับราคาเห็ด ออกหลายออกหลายออกหลายอีหลีครับมื้อนี้ แม่ค้าทั้งนั้น <laughs> ผมเจอคนใดผมไปถ่ายเพิ่นอยู่ไสบุ
กันแม่
มีซัมมะปีเห็ดเห็ดเพาะเห็ดกอ
โลร้อยแปดสิบก็มีค่ะ
โลละร้อยแปดสิบก็มีบ่ครับเห็ดเพาะหนังนี่บ่ครับ
ค่ะตัวหลังแล้วนี่ค่ะ
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
เห็ดเพาะหนังสองร้อยห้าสิบบาท ช่วงนี้ราคาเห็ดเพาะ เลือกเอาเลยบ่ครับเนี่ย ซื้อซื้อครับช่วงนี้ราคาพอกินครับผมมารอบนั้นอยู่นี่น่าจะขายอยู่หกร้อยมั้ง รอบที่แล้วนะครับผมเข้ามาตอนนั้นมันออกบ่ทันหลายเนาะ ช่วงนี้มันออกมาหลายแล้วครับ ราคามันก็จะลดลงแหน่จักหน่อย ช่วงนี้พอซื้อครับเห็ดออกหลายเห็ดซัมมะปีเห็ด สุอย่างสุแนวครับออกมาเห็ดเพาะก็ ราคาอยู่ที่โลละ สองร้อยห้าสิบครับถือว่าบ่แพงเด้อพี่น้องครับราคานี่ พี่ จักแม่นเห็ดอิหยังบุเนี่ย เห็ดแดงหน่อยมันดอกคล้ายๆเห็ดกอครับ อืมบานกันน้อยๆบ่ครับแม่ อ๋อ เห็ดแดงหน่อยตัวนั้นบ่ครับนำเพิ่นเห็ดกอบ่ตัวนั้น อืม งามเนาะครับเนาะมันยังอุ้ย จุ่มหน่อยๆพอดีงามนะครับเนี่ยพอดีแกง ถุงละร้อยถุงละร้อยเท่านั้นเด้อครับช่วงนี้ราคาเห็ดจะแม่นพอซื้อ ไปตลาดใดก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เห็ดเพาะหนัง ราคาช่วงนี้ จับต้องได้ครับราคาเห็ดช่วงนี้ถือว่าน่าซื้อนะครับ เอาผู้ใดมากินเห็ดครับตลาดสดอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะ โอ้ยผลผมย่างมารอบ สายเดียวเส้นเดียว ยังบ่ทันสุดเด้อพี่น้องครับมันจะย่างไปพูนละอีกก็ลบมาพูนอีกนะครับพูนนะ แม่ค้าเพิ่นก็นั่งขายสะสายยายยังอยู่นี่ล่ะ มี เห็ดดินเห็ดแดงเห็ดรวมๆเห็ดรวมนี่ถุงเท่าใดแม่
ค่ะเห็ดร่วมจ้าเห็ด ถุงละห้าสิบบาทจ้า
อืม
เห็ดทานถุงละร้อย
เห็ดถ่านใหญ่ถุงละร้อย ถุงละหนึ่งร้อยบาทได้หลายเด้อพี่น้องช่วงนี้ไหม จะแม่นพอซื้อเนาะครับช่วงนี้เนาะ พอซื้อพอซื้อครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะ ตลาด อำเภอบุณฑริกนะครับเพิ่นจะขายอยู่นำตลาดสดเลย ของผมบ่ครับ สัญญาหนุ่มอีสานใต้ครับใน YouTube ถ้า Facebook ก็สัญญาบ่าวอีสานใต้ มีเบิด <laughs> เลาะสำรวจเห็ดครับช่วงนี้แม่ หาเลาะซองหาเลาะโปรโมทเห็ดให้พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ เลาะโปรโมทตลาดให้เพิ่น ให้พี่น้องบ้านเฮามาซื้อหลายๆมาเด้อมาเด้อถุงเท่าไหร่แม่
มาเด้อจ้ามาเด้อ ถุงละร้อยลดได้นะลดได้เก้าสิบแปดสิบลดได้
ถุงละร้อยต่อรองได้อีกครับ แม่ค้าเว้าง่ายๆทางนี้
ตลาดบุญทลีเฮ็ดหลายมีราคาหลายราคา
เฮ็ดหลายเฮ็ดหลาย ตลาดอำเภอบุณฑริกนี่
ต่อได้ลดได้
เฮ็ดออกมาหลายครับช่วงนี้
อันนี้สามถุงร้อย
อืม
อันนี้ก็ลดได้
ดอกบานมันเนี่ยสามถุงร้อยเนาะครับเนาะ
แม่น
ดอกบานสามถุงร้อยครับถ้าเป็นดอกยังตุ่มๆถุงละร้อย ตลาดบุณฑริกครับเห็ดออกหลายแห่งไหมเนี่ย เสียงเอื้องบักแดงกับห้องสนั่นอยู่ เอื้องแดงเป็นห้องอยู่ไสบุ
แม่นบ่เจ้าเห็นเห็ดปวกบ่
เห็ดปวกบ่ทันเห็นเลยครับ
บ่มีเนาะ
บ่บ่ บ่มีบ่มี เห็ดปวกบ่ทันโผล่
ปวดโปยดีหมดครับสุดยอดบรรยากาศเลย
คักแน่ครับบรรยากาศตลาดเห็ดมื้อนี้ ผมสิให้เบิ่งบรรยากาศครับเห็ดหยังบุเนี่ยผมก็จื่อชื่อมันบ่ได้เห็ดแดงน้อยแดงใหญ่เห็ดกอ ตัวนี้เห็ดเห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
เพิ่งทานเพิ่งข้าวกล้ำจ้ะ
ผึ่งทานผึ่งข้าวก่ำครับนี่
เดี๋ยวแต่สิเอิ้นแต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกัน
อืม มันดำๆแต่ว่ามันแซ่บแม่นบ่แม่
แม่นแม่นยำปุดๆคือกันกับเห็ดเผิ่ง
ยำ ยำปุดๆอืม มันบ่ขมดอกพี่น้องครับมันดำซื่อๆ
บ่ขมบ่ขม
มีหลากหลายสายพันธุ์ครับแล้วแต่ผู้ใดมักก็นำมาเลือกเอา ตลาดบุณฑริกเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นเริ่มขาย ช่วงสายๆนี่จักหน่อยครับเห็ดจังเข้ามาหลาย ถ้าไผมาแต่เช้ามามันก็สิบ่ทันหลายเจ้านะครับ เพราะว่าเพิ่นยังออกไปหาเห็ด เพิ่นไปหาน้ำป่าน้ำดอนเพิ่นบ่ทันได้ลบเข้ามาขาย ช่วงเที่ยงๆนี่แหละครับแฮ่งจะหลายแฮง โอ้ที่โตทางนี้ไหม
ถามได้นะจ้า
ถาม
โลละสามร้อย
อ๋อเพิ่นขายเป็นโลโลละสามร้อยบ่ครับ
จ้า
อื ม แล้วแบบนี้ล่ะครับเห็ดเห็ดผึ้งแดงเนี่ย
ร้อยจ้า
ผึ้งแดงเนี่ยเฮาเฮ็ดเป็นถุงเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ผึ้งแดงถุงละหนึ่งร้อยบาทครับแต่ว่าถ้าเป็นเห็ดละโงกเพิ่นขายอยู่ที่โลละสามร้อยครับช่วงนี้
รวมแดงหอมนะ
อ๋อ
แดงด้วย
เพิ่นรวมๆเนาะครับละโงกแดงกับละโงกขาวอ๋อเพิ่นรวมให้แนวนั้นเลยครับนั่นนะ รวมๆมีละโงกละโงกเหลืองละโงกขาวนะครับเพิ่นรวมกันโลละสามร้อยบาท มีไข่มีจุ่ม รวมสุอย่างครับ เอา อย่าลืมครับบ่ควรพลาดครับผู้ใดเข้าไปทางช่องตะอูแล้วก็ลบออกมาทางนี้ครับ ตลาดนี่เด้อครับพี่น้องครับตลาดเทศบาลตำบลบุณฑริกนี่ครับ ตลาดเทศบาลตำบลบุณฑริกอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับช่วงนี้เห็ดป่าออกมาหลายแห่ง แม่ค้าเห็ดเป็นถุงสะซ่ายายยังไว้เลือกเอาแม่เลือกเอา บรรยากาศคึกคักแหน่จักหน่อยอยู่ครับ คนละเจ้าเพิ่นว่าเห็ดหลายอย่างครับเห็ด เพิ่นเอิ้นเห็ดบดดินก็มีคือกัน ไปเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งทางพี่นำ
สามร้อยจ้าโลนึงแม่ โลละจ้า
เป็นจังไดครับมื้อนี้หมานอยู่บ่ทางนี้ <laughs> พอได้อยู่เนาะอู้มื้อนี้คือเห็ดหลายแท้ โอ้ผมบ่ได้มาสองอาทิตย์บ่ทางนี้เห็ดหลายครับ ออกมาหลายช่วงผมมามีแค่ไปนี่เนาะครับเนาะหน่อยนึง เต็มเลยพูดใหญ่ครับไปฮอน <laughs> ตาลายเลย ถือว่าราคามันก็ลงมาหลายขนาดช่วงนี้ ราคาลดลงหลายเด้อครับช่วงนี้ครับนี่ล่ะซอยเนี่ยก็มีคือกันครับมีเห็ดคือกัน
สี่สิบห้าโล
จะเป็นเห็ดอีหยังบ่แน่นี่
เห็ดบดดินครับเห็ดบดดิน
เห็ดบดดินถุงเท่าใดอ้าย
แล้วแต่บางมือ
เอาเห็ดถุงเท่าใดล่ะครับ
เดี๋ยวนี้ดินมา
ตัวนี้เห็ดบ่แพงดอกสามถุงร้อยก็ขาย
อ๋อสามถุงร้อยมันก็ขาย ถุงละสามสิบห้าถุงละสี่สิบบาทประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ บ่แพงบ่แพงครับท่านนี้ราคามันลดลงมาหลายละ นี่ตัวนี้มันอ่อนแห้งเนี่ยเห็ดเพาะเห็ดเพาะเพิ่นครับ
จ้าเดี๋ยวจะทำถุงละร้อยออกแล้ว
อืมเห็ดบ้านเฮา บรรยากาศย่ำค่ำๆย่ำแรงๆครับ โอ้บรรยากาศกำลังคึกคักพี่น้องบ้านเฮากำลังหลั่งไหลเข้ามาซื้อ แม่ค้าเพิ่นก็เอาเห็ดออกมาจากป่ากำลังเอามาวางมาใหญ่ครับ หลายคักหลายเนี่ยเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เห็ดออกหลายๆครับ ทาง อำเภอบุญทลิกตลาดบุญทลิกครับมื้อนี้ โพดโพโพดโพเห็ด มีสุเห็ดสุอย่างสุแนว ละโงกแดงละโงกเหลือง เอาก็เพราะเอามันเอาเห็ดเห็ดออกหลาย <laughs> ถุงเท่าใดล่ะครับแม่เนี่ย
ร้อยหนึ่งอันนั้นแปดสิบ
ร้อยหนึ่ง แม่ค้าเพิ่นลดให้แปดสิบบาทก็ได้เด้อครับนะ จักเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังก็แม่น
เห็ดองนกจ้ะ
เห็ดองนก
แม่น
ชื่อแปลกๆนะจังหน่อยครับแต่ว่าเพิ่นว่ามันแซ่บมันคล้ายๆกันกับเห็ดอันนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นมันสิบ่แข็งคือเห็ดกอใหญ่
อืมมันจะบ่แข็งทอเห็ดกอใหญ่ อ๋อมันจะแซ่บแซ่บคือกันครับแซ่บคนละแบบแต่ละชนิดมันก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปจักหน่อยนะ เห็ดละโงกเหลือง โอ้งามๆมื้อนี้เห็ดออกหลายเด้อครับอำเภอบุญทลิก เพิ่นขายอยู่ตลาดสดตำบลบุญทลิกนี่ครับอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี ช่วงนี้เห็ดออกหลายผู้ใดมักกินเห็ดเด้อพี่น้องครับ อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนแม่ค้าทางอำเภอบุญทลิก เพิ่นขายทุกมื้อเด้อเนาะครับอยู่นี่เนาะ ขายทุกวันนะครับเริ่มขายตั้งแต่ เริ่มขายแต่ แต่จักโมงครับเฮาขาย อ๋อโมงสองโมงก็เริ่มมีเห็ดเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ถุงบ่แพงนะครับถุงละเจ็ดสิบแปดสิบบาทประมาณนี้ เจ็ดสิบแปดสิบบาทดอกยังตุ่มๆยังแข็งๆ ไป นี่แหละครับบรรยากาศตลาดเห็ดอำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานี เห็ดหลายคึกคักคือเก่า
หอยไส้หอย
โพดโพโพดโพครับผู้ใดมาจากทั้งช่องตะอูนะครับเส้นนี้จะแล่นไปทั้งช่องตะอูได้ผู้ใดมาก็อย่าลืมมาแวะตลาดสดเทศบาลตำบลบุญทลิกอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ